ーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ตอนนี้กำลังจะไปหาญาติคนญี่ปุ่น 私は綺麗です ดีที่สุด Oh my god ดีที่สุด
すれば消えちゃう
ไม่เหมือนกับที่ไทยอะแพงไม่ไหว
消せばいいんやって思ってた。恐れて。
มาถึงเกียวโตแล้วนะคะ นั่งรถไฟมาจากสถานีชินโอซาก้า เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดกัน ไปเปลี่ยนกิโมโน จะเป็นสาวญี่ปุ่นหนึ่งวัน ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ชอบอากาศมาก ลมดี อากาศเย็น แล้วมีแดดอย่างเงี้ย ถ่ายรูปสวยแล้วไม่ร้อนด้วย ถ่ายคู่กับรางรถไฟ ไม่เคยเห็นรางรถไฟเยอะขนาดนี้เลย คิวต่อแถวไปวัดที่เดียวกับเรานะคะ คิวยาวมาก ต่อคิวทุกที่เลยช่วงนี้ ถึงแล้วนะคะ Kiyomizu เรากำลังจะไปหมู่บ้านวัดน้ำใสกัน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำผมให้อยู่ ดูชุด น่ารักมาก แล้วดูเครื่องประดับอะไร เขามีแม้กระทั่งเมคอัพให้เราอ่ะ อันนี้ชินเลือกชุดแบบ หกพันห้าร้อย เยนเนาะ มันจะแพงกว่าปกติ เพราะแบบน่าจะด้วยดีไซน์ด้วยผ้าด้วยอะไรต่างๆ แต่แบบเราไม่ได้มาบ่อยอ่ะ ไหนๆมาก็จัดให้สุดไปเลย ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังสวยมาก พี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะ แป๊บเดียวเอง ดูชุด น่ารักมาก ต้นไม้เปลี่ยนสีที่นี่สวยมากเลย เป็นไงน่ารักไหม พี่เขาแต่งให้ นี่นี่ในร้านแถวนี้เขาก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะ เห็นคาเฟ่แอบเยอะอยู่ น่าจะต้อนรับนักท่องเที่ยว มองเผินๆเหมือนลูกชิ้นปิ้งเลย เหมือนไหม นี่ดูลูกชิ้นปิ้งชัดๆ นี่ วาราบิโมจิกับดังโงญี่ปุ่น แล้วก็น้ำชาเขียว ร้อนอ่ะ อุ่นๆ ข้างในมันมีไส้อะไรไม่รู้อ่ะ วาราบิโมจิ อื้อหือ อร่อยมาก ตอนนี้เรามาใกล้วัดนะคะ นี่คือบรรยากาศนะ เขามีกิจกรรมเยอะมาก มีแบบทำเอ่อดินเผา ผสมน้ำหอมก็มี แต่ตอนเนี้ยเจ็บเท้ามาก ดู ไม่ไหวแล้ว ช้างดาวยังสบายกว่า ช้างดาวสนใจมาตีตลาดที่ญี่ปุ่นไหมอะ น่าจะขายดีอยู่นะ สวยไหม สวยมากเลยเนาะเหมือนในหนังเลยอะ ทุกคนการใส่รองเท้าแบบนี้เดินขึ้นเนินเป็นอะไรที่เจ็บเท้าที่สุดอย่าหาทำนะก็คือเดินขึ้นเนินมาเกือบโลแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ถึงเลย ตอนนี้เราเดินขึ้นเนินมานะคะจะถึงวัดแล้วคนเยอะมาก ข้างหลังวัดก็คือใบไม้เปลี่ยนสีแล้วครับดู สวยงามมาก ได้แล้วสตรอเบอรี่วานิลา X green tea ครับสตรอเบอรี่หอมมากหาที่นั่งก่อนนะ นี่คือร้านของฝากเยอะมาก คนขาไม่ไหวชาเขียวเป็นไงอร่อยไหมยังไม่กิน
ยังไม่ได้กิน
รีวิวสิ อืมคืออะไรวะบอกให้รีวิว
ชาเขียวมาก ชาเขียวถึงลิ้นเลยพวกกูต้องขึ้น
ทุกคนแล้วดูไม่ไหวแล้ว เจ็บเท้ามาก ลืมบอกนะคะชุดนี้ที่ใส่ตอนแรกนึกว่า หกพันห้าร้อย เขาบวกอะไรไปไม่รู้ห้าร้อย
แหวตแหวตน่าจะแหวต
อ่านั่นแหละแล้วมัน เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นิดๆเอ้ยไม่ใช่บาทเยนเราก็ต่อเขาเลย เจ็ดพัน ค่ะขาดตัว ลุงเขาก็แบบเออเออให้ก็ได้อีเด็กนี่ต่อเยอะ
คือ คืออีเนี่ยกำลัง search Google Translate หาคำว่า
ลดราคา
ส่วนลดราคาอยู่อีนี่กดเลย
นี่กดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยว่า no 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 เอา เจ็ดพัน เป็นภาษาเอ่อ universal นะคะใช้ได้ทุกประเทศนะคะเครื่องคิดเลขเฮ้ย
แย่มาก
เฮ้ย ความปังนะคะความปัง เอ็กอะ ความพัง ไม่ไหวแล้ว นี่นะคะเขาจะเก็บเงินค่าเข้าหมู่บ้านวัดน้ำใสผู้ใหญ่สี่ร้อยเยนเด็กสองร้อยเยนเราก็จะได้ตั๋วแบบนี้มาสวยมากสวยมาก
กระดาษดีมาก
ไปเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เขากำลังตักน้ำล้างมือนะคะไอ้ตรงนี้หรือเปล่าที่ที่เขาแบบว่าเรียกว่าน้ำใสอะป้าแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
สวยมากแต่ว่าดูคิว ว้า ต่อคิวมาทั้งทริปแล้วแต่มันไม่ใช่ของกินอะเราก็จะไม่ต่อ คนเยอะจริงที่เนี่ยถ่ายให้ติดตัวเองอย่างเดียวอะไม่ได้เลยต้องมีเพื่อนร่วมทริปเพื่อนร่วมเฟรมตลอด
รู้ความสดใหม่เพราะว่า
เขาทาสีใหม่
เพิ่งปิดปรับปรุงไป
ไม่รู้เขาทำอะไรกันน่ะใครรู้ช่วยเมนบอกทีอ๋อเขาให้ยกอะไรไม่รู้หรือดึงอะไรเราเดินดูอย่างเดียวก็พอกลัวทำของเขาพัง นี่ไฮไลท์นะคะสวยเวอร์มากชุดเราก็เป็นลายเมเปิลนะเราแต่งตัวให้มาเข้ากับใบไม้เห็นไหม มีผมด้วยทุกคนดูใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วว่า และสวยมากแบบ ไม่เคยเห็นวิวแบบนี้เลยเกินไปไหมเกินไปไหมอยากอยู่ที่นี่อ่ะอากาศก็ดีตอนแรกเราจะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี กันเพราะเห็นเขาต่อคิวนะแต่ว่าเสี่ยงแล้วเราจะอ่านออกไหมอะ
มึงว่า Google Translate
เออใช่เดี๋ยวเราใช้ Google Translate มาดูกันว่าเราจะได้อะไรสรุปโชคร้าย
เขาบอกถ้าโชคร้ายให้เอาไปผูกต้นไม้
หมายถึงเอาตัวเราไปผูกต้นไม้นะคะ มันไม่ออกอ่ะ
ออกแล้ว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 
อ่ะได้นี่
เสียบเข้าไปเสียบกลับเข้าไป
อ่ะ แปลให้ด้วยได้ไหมคะ นี่ทางลงนะคะดีมากเลยตอนแรกนึกว่าต้องย้อนกลับทางเดิมอันนี้ก็ทางลัดหรือเปล่าหรือทางถ่ายรูปไม่รู้
วุ่นวายไม่ไหว วันนี้ย้ายโรงแรมแล้วนะคะ เข้าโตเกียวจ้า
กำลังนั่งชินคันเซ็นเข้าเมืองไปโตเกียวนะคะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกะจะมาแต่งหน้าตรงนี้เลยเพราะว่ารถไฟออกแปดโมงสี่สิบตื่นไม่ทันก็เลยโอเคทากันแดดแล้วก็มาแต่งหน้าในรถเลยเดี๋ยวเจอกันที่โตเกียวค่ะ ถึงแล้วค่ะอากิฮาบาระวอชิงตันโฮเทลห่างจากสถานีแค่นี้เองเดินข้ามถนนก็คือถึงเลย
เย้ กลับมาแล้วในลุค I woke up like this แต่งหน้าเรียบร้อยนะคะ มาแต่งที่โรงแรมเพราะว่าอยู่ในรถมีเด็กแล้วน้องกรีดร้องไม่หยุดเลย เหมือนตอนขึ้นเครื่องบินเลยทำไมต้องมีเด็กกรีดตอนที่เรานอนน้อยทุกครั้งเลย ไม่เข้าใจ ตอนนี้กำลังจะไปหาญาติคนญี่ปุ่นที่อาซากุสะนะคะนัดเขาไว้แล้วก็จองกิโมโนไว้วันที่สองวันนี้จะเลือกชุดที่มีลายหน่อยจะได้ไม่ซ้ำกับเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ถึงอาซากุสะแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปหาญาติ ไม่ได้เจอเขาเกือบ ยี่สิบ ปี เมื่อก่อนเขาอยู่ไทย แล้วเขาย้ายมาญี่ปุ่นหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าติดต่อกันอยู่ตลอด ตื่นเต้นมากเลยอะเจอเขาแล้วอะฮ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
そんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、は進化するよもっともっと。
วันที่สองของชุดกิโมโนนะคะ วันนี้เลือกสีสดใสหน่อย จะได้เด่นๆบ้าง วันนี้เพื่อนกำลังแต่งตัวอยู่ ฮัลโหลลีน่า สาว ออกมาแล้วค่ะ นี่ ออกมาปุ๊บก็คือซื้อชานมไข่มุกเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าว กำลังเดินไปที่วัดนะคะ ถึงแล้ว คนเยอะมากหน้าทางเข้าวัดนะคะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ คนเยอะมาก อ๋อ มีคิวอีกแล้ว ต้องต่อแล้วไหมมีคิวอะร้านที่มีคิว อะไรดังใช่ไหม
เขาบอกว่าดัง
อ่ะถ้าดังก็ต่อจ้ะ เป็นโมจิ ห้าไม้สี่ร้อยเยนนะคะ นี่นะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเหรอ กินกัน เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่า อร่อยอ่ะ อืมอร่อยกว่าที่ที่กินเมื่อวานเนี่ย สอนภาษาญี่ปุ่น ฉันสวยมาก 私は綺麗です。私は綺麗です。
แต่คนดีๆเขาไม่พูดกัน เขาให้คนอื่นชมไม่ใช่ชมตัวเอง
สะใจมากคำสะใจมาก ผู้ชายหล่อเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
อีเคเมง
イケメン มีไหม มีไหม
ไม่มีอีเคเมงมีแต่สลาลีมัง
เราลองขึ้นไปดูไหมว่าข้างบนเขาทำอะไรกัน โอ้ยมีนะข้างในก็มีขาย
ต้องไหว้ก่อนปะ
สองครั้ง ก้มอ่ะ ไม่มันก้ม ไม่ใช่
ใช่ไหม ก้มก้มตบตบโยน
ก้มก้มก้มตบตบยน ตบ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  ไม่ได้พอหรอกเชื่อดิ เราจะทำเสี่ยงเซียมซีใหม่เพราะว่ารอบที่ที่วัดอะที่โอซาก้าที่เอ้ยที่เกียวโตใช่ไหมมีน่าบอกว่าบอกได้ทำใหม่เหอะ มองหน้าแบบทำใหม่เหอะ แต่ไม่แปลให้นะว่าแปลว่าอะไร ถ้าเราได้ไม่ดีอะเราขอเงินคืนได้ปะ
งั้นก็อย่าเพิ่งหยอด
ไม่กล้าหยิบเลยอ่ะ อันนี้สิบแปด เจ็ดสิบแปด ไม่ดีนะ ไม่ดีหรอ ไม่ดีไม่ต้องหยอดเงิน ยังไม่ได้หยอดเงิน ดีที่สุด Oh my god ดีที่สุด มีภาษาอังกฤษ ถ้าเราได้ไม่ดีอ่ะ เราต้องเอามาผูกไว้ตรงนี้ แปลว่าเราจะทิ้งความโชคร้ายไว้ที่นี่ ไว้ที่วัด แต่ว่า ของเราได้แบบ the highest excellent fortune แปลว่าเอากลับบ้านแน่ค่ะ ดวงดีแน่ กลับไปก็คือทำอะไรอย่างแรก ซื้อหวยจ้ะ มาดูกันว่าวัดนี้จะแม่นไหม คนญี่ปุ่นนะคะ มาผูก สอนวิธีผูกพับแบบนี้ เย้ ไปแล้ว Miss Fortune bye bye เราเดินมาเจอร้านทาโกยากินะคะ น่ารักมากเลย จะลองกินอันเนี้ย อันนี้มันดูเป็นแบบทาโกยากิกับแป้งไรซ์แครกเกอร์อะ มาแล้วนะคะ ทาโกยากิกับอันนี้ นี่นะบอกว่ากินหมดเลยก็ได้ คนญี่ปุ่นเขากินหมดเลยใช่ปะ ร้อน ร้อน เฮ้ย อร่อยมากแบบแป้งเขาบางไม่แบบไม่หนาเหมือนไทยอ่ะ พองแน่พองแน่พองแน่ ร้อนนะ ร้อน โอเค ถึงแล้วนะคะ มื้อเย็นวันนี้ในอาซากุสะ ชื่อร้านว่าอาซากุสะอิมะฮะเป็นร้านสุกี้ที่เราจองไว้นะคะ สรุปว่ามาผิดสาขานะคะ เขามีสองสาขา ชินส่งสาขานี้มาใช่ไหม แต่ว่าไซย่าน้องสาวลีน่าจองอีกสาขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปอีกสาขาหนึ่ง ก็คือเดินกลับไปที่เดิม ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ ร้านจริงๆของเรา ก็น่ารักดีราคาดูไม่แรงเท่าร้านเมื่อกี้โอ้ยเขาให้แต่ลูกค้าที่จองเท่านั้นนะ ลีน่าน่ารักมากพามาส่งถึงร้านแล้วก็คุยให้ด้วย อ๋อคิดถึงมากเลยถ้าวันอาทิตย์ว่างมาหานะ โอเค bye bye นี่นะคะ ห้อง private ของเรากินกันสองคน คนละ สี่พันห้าร้อย เยนนะคะ มาแล้วชุด สี่พันห้าร้อย ของเรา อันนี้ห้อง private ต้องเพิ่มอีก พัน เยนนะคะ ที่นี่เขาไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยนะ เขาให้มาแต่ไข่สด
เป็นไง
ไม่เหมือนเนื้อที่ไทยอะ เนื้อมันนุ่มแบบมันเหมือนจะหนา แต่มันเคี้ยวง่าย เออ แปลกไม่เคยกินเนื้อแบบนี้ มันอร่อยดี
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมเคี้ยวง่าย
เช็คบิลออกมานะคะสองชุดและโค้กหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเยน เอาดีๆ แพงไม่ไหว ตอนแรกนึกว่าอันนั้นน่ะต่อคน เขาเอามาเสิร์ฟจานแรกอะแล้วเราก็นึกว่าเดี๋ยวต้องมีอีกจานหนึ่ง เพราะว่าเราสั่งสองคนใช่ไหม สรุปไม่ใช่ ที่จานนั้นอะคือสองชุดแล้ว เพราะว่ามีไข่สองถ้วย
สอง
แล้วก็มี appetizer สอง
คือต้องบอกว่าเนื้อมันดีจริงแต่ถ้าเทียบปริมาณกับราคาแล้วอาจไม่ค่อยแบบ
อืม มันงงอะคือ
มันแบบเอองงนิดนึง
ราคาแพงอะไม่เกี่ยงนะ เพราะอร่อยเนื้อดีจริง
เออเขาบอกว่าปริมาณแค่นั้นแอบรู้สึกว่าแบบนี่สองคนแล้วใช่ปะ
ไม่เออ สองคนจริงเหรอ งงอะ ถ้าใครจะมากินก็
เอาเป็นว่ากินโมโม่ก็ได้
<laughs> แต่อันนี้เรามาตามรีวิวไง แต่ว่า
มันก็อร่อยโอเคแหละ
อร่อยเนื้อดีจริงแบบไม่เถียงเลย
เนื้อดีจริงไม่เถียงอร่อยรสชาติดี
<laughs> ดีแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ
<laughs>
หลังจากกินเนื้อนะคะ เรามาฮิวใจด้วยของการ์ตูนทั้งหลายนี่ แต่อนิเมะเดียวที่ดูคือนารูโตะแล้วชอบมาก ของน่ารักมากแล้วของเยอะมาก ที่ไทยไม่มีทางเจออะไรเยอะขนาดนี้แน่นอน แล้วเขาทำเป็นตึกเลยนะ ทั้งตึกเลย ชั้นหนึ่งก็เป็น souvenir ชั้นสองชั้นสามเป็นหนังสือ ส่วนชั้นนี้กับชั้นสี่ชั้นห้าก็จะเป็นพวกของคาบี้ เอ๊ะคาบี้คาบี้ อันนี้ฉันรู้จัก